ช่วงนี้ค่ะต้องยอมรับเลยนะคะว่าหลายๆคนออกมาขุดโพสต์เม PRIMAYA ค่ะจุดเริ่มต้น PRIMAYA ลวงโลกนะคะแล้วก็มีการออกมาเปิดตัวนุ่มนิ่ม PRIMAYA อีกมันก็เลยไปกันใหญ่ค่ะหลายๆคนก็ขุดโพสต์ขึ้นมานะคะล่าสุดโพสต์ดังกล่าวเนี่ยโดนลบไปอย่างรวดเร็วเลยค่ะต้องบอกว่าเมื่อวานนะคะวันที่ 19 มกราคม 2566 ค่ะกรณีที่เม PRIMAYA หรือว่านางสาวพินรีตติวิทย์นะคะเจ้าของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแบรนด์ชื่อว่า PRIMAYA ค่ะถูกศาลออกหมายจับนะคะพร้อมกับแจ้งข้อหาหลอกลงทุนแล้วก็พรบคอมด้วยปมในเรื่องของการชักชวนลงทุน 6,000 บาทแล้วก็กำไรเนี่ย15 ล้านบาทในระยะเวลา 3 เดือนซึ่งเจ้าตัวค่ะก็ได้มีการเดินทางไปมอบตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากที่เธอเนี่ยโดนออกหมายจับค่ะเม PRIMAYA เนี่ยก็เปิดใจกับทางสื่อมวลชนเหมือนกันนะคะว่าที่มาวันนี้เนี่ยเพื่ออยากจะยืนยันความบริสุทธิ์ใจเพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา 7 ปีค่ะเธอเองก็เป็นคนทำงานรวมถึงอยากจะพัฒนาตัวเองในเส้นทางนี้แล้ววันนี้เนี่ยเกิดเป็นข้อผิดพลาดหนึ่งที่เมย์เองก็พร้อมจะแก้ไขก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ย เหมือนดำเนินการต่อไปตามกระบวนการนะคะตั้งแต่โตมาเนี่ยหนูก็ทำธุรกิจไปเรื่อยๆนี่แหละบางคนก็ เข้าใจบางคนก็ไม่เข้าใจแล้วก็บางอย่างอาจจะผิดข้อตกลงผิดกติกาก็เรียนรู้กันไปบางเรื่องเนี่ยก็มีที่ไม่รู้จริงๆแล้วเป็นคนที่ทำงานรวมถึงแสดงความบริสุทธิ์ใจอยากจะแสดงความบริสุทธิ์ใจให้เห็นนั่นแหละค่ะไม่ได้มีเจตนาในการที่จะทุจริตนะคะส่วนในเรื่องของโพสต์ 6,000 แล้วก็ได้ 15 ล้านบาทเนี่ยเป็นเรื่องที่มันเหมือนเป็นการหลอกลวงประชาชนเธอบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่คำชวนเชื่อหรือว่าคำโฆษณาแต่อย่างใดนะแล้วก็ให้การกับตำรวจเรียบร้อยแล้วไม่อยากจะสร้างเรื่องที่หลอกลวงหรือว่าชวนเชื่อในขณะที่ประเด็นการโพสต์ภาพของนิ่มเนี่ยที่เป็นเครือข่ายรายใหญ่คนสำคัญทางภาคใต้นะคะแล้วก็เป็นภาพที่มีส่วนร่วมในการสร้างเรื่องหรือไม่อะไรแบบนี้ค่ะเมย์บอกว่าจริงๆทุกอย่างแล้วเนี่ยมันมีมูลความจริงอยู่นะกระทั่งหลายๆคนค่ะก็ยังไม่หยุดนะคะมีการขุดโพสต์ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของ PRIMAYA ลวงโลกเปิดตัวนุ่มนิ่มค่ะนุ่มนิ่ม PRIMAYA นะคะเปิดตัวขึ้นมาเลยล่าสุดค่ะในโลกออนไลน์ก็คือมีเพจดังอย่าง Drama Addict นะคะได้มีการแชร์โพสต์จากเพจ PRIMAYA นี่เองจุดเริ่มต้นโดยเป็นโพสต์เมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2022 ค่ะเป็นการเปิดตัวนุ่มนิ่มนะคะก็คือเป็น EP 1 เป็นแขกรับเชิญคนแรกสู้มาทั้งชีวิตเขาบอกว่าจนมาทั้งชีวิตพลิกชีวิตใน 3 เดือนด้วยเงินทุนเพียงแค่ 6,000 บาทสร้างเงิน 15 ล้านบาทภายใน 3 เดือนติดตามได้เร็วๆนี้แต่ผ่านไปไม่นานค่ะโพสต์ดังกล่าวเนี่ยก็ปลิวไปเลยนะคะโดนลบไปไหนแล้วไม่รู้ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะพอเมื่อทางทีมข่าวเนี่ยได้มีการกดคลิกเข้าไปที่ลิงก์ดังกล่าวเพื่ออยากจะตรวจสอบนะคะกลับพบว่าทางด้านของเพจ PRIMAYA ค่ะได้มีการทำการลบโพสต์ไปแล้วภายในระยะเวลาอันรวดเร็วค่ะซึ่งชาวเน็ตเขาก็เลยตั้งข้อสังเกตขึ้นมาว่าอ้าวในเมื่อคุณมั่นใจว่าคุณเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วคุณไม่มีความผิดไม่ได้มีเจตนาในการทุจริตแล้วทำไมคุณถึงรีบลบโพสต์ทำไมอะไรแบบนี้ค่ะก็เลยเป็นเรื่องราวที่หลายๆคนสงสัยขึ้นมานะคะ